สวัสดีครับ พบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นต้นจิกน้ำครับผม ซึ่งต้นนี้ก็ได้ปลูกมาประมาณสามปีกว่าแล้วนะครับ มาดูใกล้ๆกันนะครับว่า ทรงเป็นยังไงบ้างครับ เป็นทรงที่คล้ายๆกับว่า เอ่อ เป็นทรงนอนนะครับ ซึ่ง เอ่อได้อิงจากธรรมชาติที่ว่า เป็นต้นไม้ที่อยู่ ริมตลิ่งนะครับผม แล้วก็ ทำให้มันเอน ลงมานะครับ แต่ว่าตอนนี้ยัง ทำไม่ได้สมบูรณ์แบบนะครับ เพราะว่าเป็นไม้ที่กำลังสร้างอยู่นะครับผม ในการตกแต่ง ในครั้งต่อไปนะครับ ก็จะทำให้มันดูชัดเจนขึ้นนะครับว่า เป็นไม้ที่เลียนแบบจากธรรมชาติที่อยู่ ริมตลิ่งครับผม เป็นจิกน้ำนะครับ เลี้ยงมาก็สามปีกว่ายังไม่ยังไม่ออกดอกเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ การรอคอยเป็นเรื่องสำคัญที่ จะแสดงให้ให้เราเห็นว่า ความอดทนในการเล่นบอนไซนั้น มันสำคัญชะไหน สำหรับเพื่อนๆที่ยัง ไม่ได้ทดลองนะครับ ยังไม่ได้ ทดลองเลี้ยง ต้นจิกน้ำก็สามารถที่จะหาได้ ตามทุ่งนาตามคลอง จะมีเยอะเลยนะครับ ตามท้องถิ่นนะครับ เลี้ยงง่ายนะครับผม เป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งที่ชอบน้ำครับ ครับผมเป็นคลิปสั้นๆ ให้พวกเรามาชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกขอบคุณด้วยที่ ได้รับชมครับ สวัสดีครับ